สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์อาหารนานาชาติวันนี้ พามาที่ร้าน Rua Duan Ka Rua Chill แห่งนี้ครับ บรรยากาศของร้านนั้นตกแต่งในสไตล์เรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยเสน่ห์แห่งวันวานส่วนรสชาติอาหารนั้นรับรองความอร่อย โดยพ่อครัวใหญ่ ซึ่งเป็นคุณพ่อของเจ้าของร้าน ที่มีฝีมือการทำอาหารในแบบฉบับเฉพาะตัว เป็นผู้กำกับดูแลควบคุมสูตรด้วยตัวเองครับ โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวสารพัดสูตรเด็ดที่ใครได้ลิ้มลอง ต้องขอบอกว่า อิ่มเดียวไม่เคยพอ ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ thai เฟรนช์ที่เป็นเนื้อวัวไทยฝรั่งเศสปลอดสาร ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกต้มยำแห้ง ผัดไทยเกี๊ยวกรอบสูตรคุณพ่อ และก๋วยเตี๋ยวหน้าจืด แต่เมนูที่ร้าน Rua Duan Ka Rua Chill จะนำมาตอกย้ำความอร่อยเลิศจะเด็ดขนาดไหน กูรูอาหารอินเตอร์ คุณหรีดและพิพันธ์รออยู่แล้วล่ะครับ
นี่ค่ะ หุ้นส่วนร้าน Rua Duan Ka Rua Chill คุณกุ้งคือคุณพรพันธ์พิสุทธิคุณอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลีสวัสดีค่ะ
อ้าวบอกเราหน่อย Rua Duan Ka Rua Chill อะไรเด็ดและมันเด็ดยังไง
คอนเซปต์ร้านจริงๆแล้วเนี่ยเรือด่วนคือสำหรับลูกค้าที่อยากมาทานด่วนๆอาหารเสิร์ฟเร็ว
ค่ะ
เรือชิลสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะมีกิจกรรมระหว่างทานอาหารร่วมกัน
อืม อืมอ่ะไปเรือด่วนก่อนเลยค่ะ มีอะไรมั่ง
ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟเรียกว่าหม้อไฟเรือชิลมีทั้งเซตหมูแล้วก็เซตเนื้อแล้วก็เรามีเมนูพิเศษเป็นเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟ เซตหมู
thai เฟรนช์ด้วย
เป็นยังไงคะเนื้อ thai เฟรนช์
เนื้อ thai เฟรนช์เนี่ยค่ะจะเป็นเนื้อพันธุ์ผสมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นพ่อพันธุ์ฝรั่งเศสเป็นเนื้อที่ปราศจากพวกสารเร่งฮอร์โมนต่างๆค่ะ
อืม มาถึงตรงนี้กันมั่ง อิ่มพอดีกับอิ่มเล็ก อันนี้มีทั้งเนื้อมีทั้งหมูพิเศษยังไงก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่
ความพิเศษของเราจริงๆคือใส่ใจเรื่องวัตถุดิบอะค่ะการเลือกหมูเลือกเนื้อเลือกลูกชิ้นเลือกตับการคั่วถั่วการทำพริกป่นสรุปคือเลือกใช้ของดี
ค่ะ อ๋อ ยังมีอีก
อันนี้ต้องแนะนำเป็นอาหารทานเล่นลูกชิ้นหมูปิ้งเนี่ยค่ะ
อ่า
เรากล้าการันตีว่ามันไม่มีแป้ง
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จานนี้อะไรคุณกุ้งอ่าบอกหน่อย
อันนี้นะคะผัดไทยเกี๊ยวกรอบค่ะผัดไทยจานนี้น้ำซอสสูตรต้นตำรับค่ะเราเปลี่ยนจากการใส่เส้นเป็นใส่เกี๊ยวกรอบมาผัดคลุกคลิกเวลาทานมันก็จะกรุบกรุบกรับกรับกับซอสเปรี้ยวๆหวานๆ
อืม อ๋อ แต่ละเมนู Rua Duan Ka Rua Chill ขอบอกเลยว่าไม่ใช่อร่อยธรรมดาเลยค่ะอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Rua Duan Ka Rua Chill ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะชั้น หก ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้นะคะเราจะได้รู้วิธีว่าจะทำอย่างไรให้หมูตุ๋นของเรานั้นนุ่มหมูที่จะใช้นั้นจะต้องใช้บริเวณขั้วตับเพราะมันจะมีเอ็นนะคะมีพังผืดอยู่ตรงนั้นหลังจากนั้นนะคะก็เริ่มเลยค่ะตั้งน้ำร้อนมีเครื่องเทศประกอบด้วยซีอิ๊วโป๊ยกั๊กผงพะโล้รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วเสร็จแล้วก็มีหมูเพื่อที่จะทำน้ำซุปออกมาเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ค่ะไอตัวที่เราเลือกออกมาเนี่ยจากขั้วตับเนี่ยต้มลงไปสี่ชั่วโมงนำขึ้นมาลองบีบดูถ้ามันฉ่ำๆแปลว่าเป๊ะแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะอร่อยเลิศค่ะ